สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเก็บผักกูดกันจ้า ดอกกำลังงามกำลังสวยเลยจ้า เดี๋ยวหน้าพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในค่ะ น่าคิดว่ามันต้องมีอีกจ้าถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางในกันจ้า ผักกูดทั้งนั้นค่ะพี่น้องจ้า ผักกูดกำลังงามๆ เสียงน้ำไหล นี่จ้าพี่น้อง โอ้ยดีใจเนาะจ้า เดี๋ยวค่อยเก็บเนาะค่ะ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเรื่อยๆมึงกันนะมันสิมีอีกบ่ ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวค่อยเก็บกันจ้า นี่ค่ะ ปีที่แล้วน่าก็เก็บอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่า หันบ่ทันได้ลองซิมจ้า พาพี่น้องหมุนป้าแล้วได้บัดนี่ พาดพี่น้องพี่จ้า ข้างในนี่ก็มีจ้า นี่ไหมค่ะ โอ้อ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ในปันไดก็เห็นหน้ากระไดเนาะ อัศวามาหาอยู่หากินอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่จ้า มาพอตอนมันยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า อืม อันนี้เอาไว้ซะ น่าสิหาเก็บตั้งแต่ อวบอวบเมียกินจ้า นี่ มาพ่อซาดีกว่าบ่พ่อนะจ้าพี่น้องจ้า อืม พาดอ่อนอีหลีจ้าพี่น้อง เงินนี่ค่ะ อย่างบ่มีพ่อน้อยจ้ะ มึงเนี่ยค่ะ เห็นกันบ่จ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ พูดนะจ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ อย่าลีลาค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงเก็บบ่จ้ะ เสียงหักไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เดี๋ยวยับไปพุ่นจ้ะพี่น้อง มันอยากยาวแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าหน้าว่ามันพอกินได้อยู่ดอกมั้ง น่าอยากเอาไปลองกินมึงเนาะจ้ะ นี่นี่นี่ อันนี้อ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม งามคักจ้ะ แต่ว่าทางนี้อยากน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้อยากน้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ เอาอันนี้พอเอาอยู่จ้ะ อันนี้พอเอา อันนี้เอาได้ เก็บเอาแต่อ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง อืม นี่ ผักกูดสวีเดนจ้า ผักกูดฝรั่ง นี่ค่ะ อันนี้เอาไว้ซะจ้าเพราะว่ามันยาวแล้ว เดี๋ยวหน้าสิยับไปหา ฮาด มันอ่อนคักอีหลีเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ ได้ยินเสียงบ่จ้ะ นี่ค่ะย้ำมาทางนี้ก่อน พาพี่น้องหมุนป่าเด้อนี่เด้อ อืม ตารางพุ่นค่อยไปเอาจ้า เดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อน น่าหาเก็บเอาแต่ยอดอ้วๆได้จ้ะพี่น้อง จ้อยๆเอาไว้ให้มันใหญ่ซะจ้ะ มึงต้นตำแย่ ตอดหน้าซะเนาะ นี่จ้ะ กัดภาสิคันซะล่ะ สามีเพิ่นสิว่าเธอไปตึกอีหยังมา คันเขาบ่ซอยเก่านี่คือสิยากเด้พี่น้อง อือ นี่จ้ะป๊าดพี่น้องเอ้ย มึงนะคะ น่าเอาเงานี่ก่อน ป๊าด กรอบกว่านี้มีอีกบ่ นี่จ้ะ โอ้เก็บผักกูดหลายๆแบบนี้ก็มันอยู่ตัวจ้ะพี่น้อง อือ พุ่นน่ะ ถือกล้องเองจ้ะพี่น้อง กินจักมือจังสิเบิดนี่พี่น้องจ้า มันคือหลายแท้ นี่ค่ะ ถ้าแม่นมาเจอ ก้อนหนานี่นี่สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง พูดนะคะ อ่อนอ่อนเลยจ้ะพี่น้อง เจอก่อนจักอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย คือสิได้เก็บแบบตุนตูนจ้ะ แบบตุมตูมนะคะ มึงแน่ใจพี่น้อง หน้าหักเอาเง่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หึ หรือว่าต้องเอาแต่เทิงๆมันอันนี้ปล่อยไว้ซะเนาะจ้ะ แต่ว่าเงานี่นี่ เป็นตาเอาอยู่โอ้ย ทำไมมันแก่จ้ะพี่น้องหรือจังไหน คุณน่ะแม่จ้ะ หลายคัก เดี๋ยวยับไปพุ่นกันเลยจ้ะ อืม อืม เอาในเถอะ เป็นจังไดมันก็งามแท้ เลือกเอาเลยบาดนี่ พุ่นนะพี่น้องเอ้ย เอาว่างก่อน นี่ไหมจ้ะ ทางนั้นสิอยากอัน ยาวแล้วจ้ะ เดี๋ยว มึงแน่พี่น้อง โอ้ ก้านมัน ยังแข็งเลย นี่จ้ะ เอาไว้ก่อน อืม ว้าเต็มกำมือจ้ะพี่น้อง พุ่นนะจ้ะ ข้างหน้าสิเอาเงานี่ นี่ไหมจ้ะ อืม อันนี้นี่เอาไว้ซะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันหลาย เอาไปก็สิกินบ่เบิดอีกนะจ้ะ เสียดายเด้ อืม พุ่นน่ะ หันมาทางนี้ก่อนจ้ะอ่อนๆ เมืองหน้าเก็บกองไว้เลยจ้ะพี่น้อง คันไล่ตาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ไหมคะ นี่ไหมคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง กดติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้หน้าเด้อจ้ะ คลิปเก็บผักกูด มิดอิ่มติ่มบัดนี้ตอนนี้ อืม เก็บผักกูดก็มิดมิดเด้พี่น้องอืม ปากแห้งบ่ได้จ้าเดี๋ยวคนสิฮู้นำ ว่ามีปลาผักกูดอยู่นี่ พุ่นนะจ้าทั้งๆพุ่นก็มี เอาไว้ซะก่อนจ้าปล่อยไว้ให้มันใหญ่ซะเอา อืมก่อนนี่ ก่อนนี่สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้น่าบ่เอาจ้ะพี่น้อง ปล่อยเลยค่ะเพราะว่าหน้าพ่อแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เมื่อเมื่อบ้านน้ำกันจ้า ได้ถุงบากใหญ่หนึ่งจ้ะ โชคดีคักจ้ะพี่น้อง ได้เข้ามาเก็บผักกูดป่านี่เนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามากดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องคลิปนี้ขอฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน้าในเด้อจ้ะและก็หวังว่าคลิปนี้สิถูกใจพี่น้อง ได้ม่วนๆเก็บผักกูดนำกันกับหน้าจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้า